เฮ้ยไม่ใส่สไนกันเยอะจังเดี๋ยวเล่นด้วย
สวัสดีครับ เฮ้ยเงียบเด้เปิดรายการ สวัสดีครับ
เฮ้ยแป๊บนึงคุยเฟซไปฟุกอยู่ฟุกมันทักมา
พบกับรายการเมกาต้าเกมมิ่ง
ทำไมมันต้องทักกูด้วยวะ
ไอ้ซุย ทุยไอ้นักก้า
เฮ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
หุบปากไปดิ ไอ้คนที่พูดเนี่ยแพนโดล่าชัวร์ แต่ผมอ่านภาษาข้างหน้าไม่ออกอะ
แน่นอน ภาษาพม่าที่ไหนมันเป็นภาษาจิตวิญญาณนะเว้ยถ้าไม่ใช้มันจะอยู่ไม่ได้
ใครวะนี่ใครวะ
แหละ
Go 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 let's go
อันนี้ก็มีโคบี้บอลที่ห่างหายกันนาน
Go เลยกลัว Let's go
แล้วก็อัปเดต
โอ้ปิดเฟซไปแล้วแม่งอยู่ดีๆฟุกแม่งก็ทักมา
กดดิเฮ้ย รออะไรวะ
กดไปเดี๋ยวมันก็สตาร์ทเองอะ
เฮ้ยโห
ไอ้ด่านนี้เหรอวะนี่ไงกระสุน
วันนี้ผมจะมาเล่น
เอ้ยอย่า
Mod Dead Space นะครับ
ว่องไว
โอ้หลอยหลอยหลอยแม่งหลอยอ่ะหลอยเลยอ่ะ
ขึ้นตึกเลยครับขึ้นตึกขึ้นตึก
หลอยเหรอหลอยเหรอ
นายเอา
อะไรใครเดินตามหลังอะแพนโดล่ามัน
ออกมาเร็ว
ไปเลย
ทิ้งไปหมดแล้วอะ
เฮ้ยข้างหลังเลยข้างหลัง
โอ้โหจูเฮ้ยโอมข้างหลัง
ยิงเลยยิง
โอ้ยจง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 
อุ้ยโอมดูลูกโคตรหลอนอะ
โอ้ยเหี้ยหลอน
<laughs> เป็นอะไรกันครับพวกคุณ
เฮ้ยวิ่งขึ้นเร็วเร็ววิ่งมาเร็วเฮ้ยวิ่งมาดิ
อย่างหลอนน่ะจริง
วิ่งมาเร็ว
เฮ้ย
ไอ้ท็อปอันนี้มันฮิวเกาะกันได้ใช่ไหม
ข้างบนข้างบน
ไม่ได้เมื่อกี้ลองแล้ว
บนตีน เฮ้ยเฮ้ย
เอาแต่คลิปที่มันเอาไปลงตอนนั้น
เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยหลัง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 
ทำไมมันฮิวได้วะ
ไม่ได้ใส่
หลังหลัง
เฮ้ยหลั
quest
ง
อู้ยจุง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหละ
ข้างบนด่วนเลย
โอ้ย
เอาฮิวให้
ทำไมพวกลูกกอก
โอ้ย
มาฮิวให้
เฮ้ยเดี๋ยวพวก
เฮ้ยเพียบโอ้โหโดด
โอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย
ตึกโดด
โอ้ยเหี้ยว่ะตาย
ข้างล่าง
ตึก
เถอะ
ก็มี
โดดตึก
อย่างเงี้ย
นะเว้ย
เฮ้ยกูโดนตึกตาย
เฮ้ยโคบี้ตายเลย
โดนตึกตายอ่ะ
อะไรวะ
น่าโหดว่ะ
เขาบอกว่าเล่น normal ไม่เชื่อกู
ยากว่ะ
โคตรยาก
ก็ตีลายต่อไป เฮ้ยท็อปเดี๋ยวไอ้ตัวลูกกอกนี่มันตัวจับปะ
เฮ้อโดนจับเหมือนกันโอ้ what the fuck what the fuck ต้องปาฮิวฮิวไปให้หมด มีอะไรปาไปให้หมด ของงี้
เฮ้ยแพนโดล่ามึงรอดได้ไงวะเฮ้ย
โอ้
แล้ว
เวฟ
โอ้ไม่
Stalker
เอ้ย
ทิ้งกันเลยเนี่ย
ตัวไหนอ่ะสีดำ
เกือบไม่รอดแล้วไง
ช่วยด้วยเอลมีนาวโอ้ยเชี่ยกระสุนหมด
เฮ้ยไม่มีไอ้นี่ว่ะ
โอมไม่รอดเลย้
โอ ยเชี่ยมาหาพ่อมกันเนี่ย
ลาก่อน ไว้อะไรแพนโดล่าเลย
ไอเด็กเป็ด
ชื่อมันก็เขียนโคบี้
อุ้ยจะลากมาทำไมอู้ชิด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 
ตายตาย
ไอเด็กเป็ด
แคสใหม่
ไอเด็กเป็ด
ตาย
เป็ดเฟ่เป็ดเฟ่หลบ
เจ๊เฮ้ยโอมปาเบิดเร็วปาเบิดเลยนั่นเร็ว
หลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
ระเบิด
แค่ 10
ไอ้หลบ
ระเบิดระเบิด
ครั้ง
หลบ
ระเบิด
แค่10ครั้งก็ตาย10 ครั้งไง
หลบแบบดิจิตอล หลบนั่นขวาขวาขวาเย็ดขวา
ตาย
ทำไมมึงไม่แคส
ซ้าย
Killing Floor ธรรมดาวะท็อป
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ตายตาย
เดี๋ยวคลิปนี้
ครับไม่ได้แดก อ๋อไม่ได้แดกไม่ได้แดกกูหลอกควายไม่ได้แดกเด็กเบสเอ้ยเอา
ไม่เชื่อ
ติดติดติดตัน
ไม่ได้แดกที่อะไรแม่งล้อมเลยตัด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้แดกที่แหละ
เฮลมี ตัน
ตายตายตาย อยู่ก่อนแล้ว
ไม่ตายวะ
เอู้หลบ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 แบบดิจิตอล
เฮ้ยไม่ตายสักทีวะ <laughs>
อะไรวะ
โดนแดกไปเลย
แม่
ออกมาแล้ว
มาแล้ว
เชื่อ nice shot
ด่านอะไรวะ
Stalker ตัวไหน
Stalker ก็ตัวล่องหนน่ะ
แล้วมันพอมันปรากฏตัวเป็นไง
มันก็เป็นผู้ชาย
แม่ง ตัวโคตรหลอนเลย
คล้ายๆบาร์เทนเดอร์อะ <laughs>
คล้ายๆเอเลี่ยน
คล้ายๆว่ามันก็เป็นเอเลี่ยนอยู่แล้วอ่ะ อ๋อพร้อมกดพร้อมกด
กูไม่ไหวแล้วเล่น Medic ดีกว่า ไม่พร้อมครับไม่พร้อม
เฮ้ยแต่ผีแม่งโคตรเซอร์เลยอ่ะมันไม่จับเว้ย
เออผีมันไม่จับ
ผีกาก
นัสกากดเลยครับนัสกา
เออเล่น Berserker ไปดิจะได้รอด
แต่เมื่อกี้แม่งหลบตันแม่งตัน
นัสก้าพอไม่ใช่นัสก้าเอ้ยขึ้นฮอโอ้โหไม่ทัน
ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
เขาได้
ชิบหายเอ้า
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้มันบั๊กนี่หว่า
เต็งเลยว่ะ
เอ้ยมาอยู่ด้วยกันเถอะจริง
ด่านในตำนานไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาพาไปเอา hand cannon ใครเอา
ๆมาแล้ว
รู้เปล่าครับว่าด่านนี้มันมีตำนานยังไง
เนี่ยใช่ Stalker ปะ
อะไรวะ
ไม่ใช่ Stalker
เฮ้ยไอตัวนี้แม่งยิงไงวะไอตัวมีเขาเนี่ย
ตัวมีเขาก็ยิงหัวดิ
เออเว้ย
บ้าเปล่า
เฮ้ยให้ยิงไอ้ตัวเล็กก่อนอันดับแรก
ยิงตัวเล็กก่อน
ไอตัวเล็กแม่งตัวป่วงเลยสัส
โหคุณ GolSzlY ลากมาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อู้แหลกเฮ้ย
โหตายเลยกู
เฮ้ยใครตาย
พอแล้วแล้ว
พี่นายตายไงวะ
เฮ้ยเข้าโบสถ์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 
ไอเด็กเป็ด
เข้า
เฮ้ย
ไอเด็ก
โบสถ์
ประตูกูล็อกไปแล้ว
ดอก
เอ้ยล็อกหาเลยวะ
อ่ะ
เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์
เฮ้ยมาแล้ว
เชื่อมเข้าไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่อม
เอ้ยอยา
เอาชิบหายเฮ้ยเอาไม่ทัน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่ปิดประตูแล้วก่อนพร้อมเร็วเร็ว
อู้ชิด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 
โอ้ยอย่ายิงให้อย่ายิงให้ปิดประตูก่อน
โอ้ยไม่ได้แล้ว คุ้มกันคุ้มกัน เฮ้ยบอกคุ้มกัน เฮ้ยยูจุง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเอ้ย
คุณจะขึ้นไปทำสิ่งไหนไม่ทราบแต่ผมก็อยากขึ้นด้วย ลบลบลบ
โดน โอ้
เอาระเบิดฮิว
ตาย
ไอ้เท้าใช้ปืนคิวลุมยิวมัน เดี๋ยวไอ้แพนโดล่ามึงสู้ไอ้ยิวให้
โอ้โหแม่งอ้วก ถอยทันทีครับ
ชิบหายแล้วมีสิ่ง
เอื้อ
เอาแพนโดล่ามึงตายง่ายอย่างเขาไปบวกไว้ดิคิวให้
เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ
ไปบวกไว้เดี๋ยวคิวให้
ตัวเล็กเออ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  เออ เออ
ที่ เอียนปาระเบิดเบระเบิดอะ
เอากระสุนหมด
สวยแล้วไง
เยอะจังวะ
ใครแช่งใครเขาแช่งเหรอ
เอ้ยมันอยู่บนหัว
นี่เดี๋ยวกู
อู้อู้โชคดียังมีเกาะอยู่
โดนอุ้ยอุ้ยจุงจุงเลยจุง
ไอ้ท็อปข้างบนข้างบนเออลงไหม ทำไมท็อปมันไม่ค่อยโดนฟันเลยทำไมกูโดนฟัน
ก็เขามีเกาะอ่ะไม่เห็นไง
เอาเหรอ
เออ
จุงจุงเลยอย่างนี้จุง
เอ้ยจะหมดแล้วจะหมดละ
เฮ้ยท็อปเขาเห็น มีดบูชา เฮ้ยเห็นมีดบูชาด้วย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
เอาถอยมาหมอถอยมาเร็ว
จิ้มตูด ไม่ต่อย
ปล่อยไม่ได้
เอ้ย
ท็อปอะ
โอ้โห
หายแล้ว
อุ้ยโอ้โหโดน
ตาย
ดู
โอ้
โอ้โหไม่รอด
เออ
ไอ้เหี้ยจะจบอยู่แล้ว
ท็อปนั่งทำไมวะเฮ้ยนั่ง
เร็ว
บ๊ายบาย
ดันทางออก
อู้จุ้ง
เอาจะจบแล้ว
เอ้ยอย่าพึ่ง
ลงมาทำไมเฮ้ยหิวเร็ว
หนีเร็วท็อป เฮ้ยยัง
ยังเหลือพระเอกเหลือพระเอก
ใครเขาให้ลงมาวะ ท็อปเดินไปตรงไปเดี๋ยวไปเก็บ hand cannon เดินตรงไปทางนั้นอะ
ผมเชื่อคุณ น่า
ปืนใครวะ เดินตรงไปก่อนมีกล่องกระสุนด้วย
ข้างหลังยิงดิยิงเลยยิงเลยยิงหัวยิงหัวดิ ไม่ยิงเหรออู้
เปลืองกระสุน
เดินตรงไปข้างหลังเดินตรงไปไปเอาปืนก่อน
นั่นไง
ไม่ใช่ตรงนั้นเดินไปอีกไปตรงใต้สะพานอะ
เฮ้ย 130 เมตรอ่ะ
อ๋อใต้สะพานรู้ละ
130 เมตรอ่ะ
ใกล้ๆเอง เฮ้ย
อยู่ในโบสถ์
หั วบัก
เออเปล่าหรอกมันนี่ไงมันเป็นมอสนี่ไงไอ้ตอนนั้นมันใส่ชุดเดินมาเฉย
อะไร เอา
เชื่อด้วยเหรอ
เอาท็อปเก็บไม่ได้เหรอปาปืนทิ้ง
อะไรวะ
เก็บได้เว้ยต้องวิ่งไปเก็บ
ปาปืนทิ้ง
<laughs> มันเป็นอันเดียวกัน
เฮ้ยไม่โอ้โห
ไปบูเลย ลุยลุย เฮ้ยทำไมมันเป็นมุมมองบุคคลที่สามอ่ะ
โหตั้งเหลือ 400
ก็กด F4 ดิ
อ๋อ F4 เหรอ แล้วไปกดตอนไหน
เย็ดรอรอเลยเอ้ยเอ้ยกระสุน
ท็อปเขาไม่มีปืนอะไรเลย
โด
โด
เฮ้ยท็อปเขาไม่มีมีดอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยไม่มีมีดนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมีตังค์พันกว่าเลยวะ
เฮ้ยท็อปเขาไม่มีอะไรติดตัวเลย
เหรอ น่าสงสาร
ไอเนี่ย
ปืนฮิวมันกดไม่ขึ้นอ่ะ
เนโคมอฟมันให้ตังค์เยอะ
ในคมมอฟคือตัวอะไรวะ เฮ้ยเอาไปแบ่งกันแล้วกัน อ่ะคนละ50คนละ50
โอ้โหให้กูกี่บาทเนี่ย
มั่งอ่ะ
เอา คนละ50เอาไป เอาไปแบ่งไปเอาไปแบ่ง เฮ้ยออกด่วนออกด่วน
ไอ้ตังค์หมดแล้วอ่ะขอมั่งขอมั่งไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อปืน
เฮ้ยกระสุนอยู่ทาง
ไปละไปเร็วเร็วเร็ว
ซ้ายช่างมันอ่ะหนีหนีก่อน
หนีแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยค้างไงเนาะ
เฮ้ยนายค้าง
เฮ้ยค้าง
ค้างอะไรวะ
เออไปไป ไม่ค้างละไม่ค้าง
เฮ้ยตรงนี้มีปืนตรงนี้มีปืน
อยู่ไหนวะ
ตรงใต้สะพาน
เฮ้ยท็อปตัวเขาค้างอ่ะ
ไหนมีปืนตรงไหน
เฮ้ยมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้ยแพนโดล่ามานี่ครับคุณแพนโดล่าตรงนี้ครับตรงนี้มีปืนอู้ค้าง
มึงดูกูดิ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วตรงนี้
เฮ้ยท็อปตังมันบังปืนนะ
ไอเอียนบักเหรอ
ท็อปเขายิงไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมันอึดจังวะเฮ้ย
เฮ้ย
GolSzlY ถอยมาเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ไว้ให้ ทำไมมันอึดจังวะ
คุณอย่าบังเลยครับ
เฮ้ย
ท็อปท็อปท็อป
เฮ้ยดี
ท็อปใครเขาเดินช้าอย่างวะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดิน
เฮ้ย หนีดิวะ ไอ้ท็อปอยู่ไหนวะ
เฮ้ยท็อปตัวเขายิงไม่ได้อ่ะ
อู้จุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยท็อป
เฮ้ยช่วยด้วยตัวเขาบ้า
<laughs>
เฮ้ยปืนใครอ่ะ
โหข้างหลังแม่งเยอะสัตว์
ของพี่เอง
เฮ้ยท็อปตัวเขาเป็นอะไรไม่รู้มันกดอะไรไม่ติด
หนีเร็วหนีเร็ว
อู้จุ้ง เฮ้ย เฮ้ย
ท็อปท็อป
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
ยากไปมั้ง
บอกให้เล่น normal
<laughs> โอเค normal ก็ได้วะ
normal พอแล้ว
normal normal normal
โอ้
ในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนเป็น normal อีกจนได้ <laughs>
อ้าวเฮ้ยห้องหายไปไหนวะ
เหลือใครวะ
เลยเอียน
ห้องหายไปไหนวะ
แพนโดล่าด้วย คุณแพนโดล่าเร็วๆคุณแพนโดล่า
ทำไมอะ
ก็เชิญไปดิ
เชิญไปแล้ว
เฮ้ยเข้าไม่ได้อ่ะ โหลดใหม่
ไอ้นายมันหลุด ไม่ใช่เหรอ
โหลด Plasma Cutter อยู่
หลุดเลยวะ
มัวไม่รู้
ไม่หลุดแล้วห้องหายไปไหนวะเฮ้ยอ้าวห้องมาแล้ว
อย่า
กูก็เชิญมึงอยู่เนี่ยตาย
อย่า <laughs>
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
เหรอเขาก็เชิญอยู่
อ้าว
จะดูในคลิปไหม
มัน connection fail อ่ะ
เฟลกว่า ESC
กดออกมาแล้วเดี๋ยวกดตามใหม่กัน
ให้เขาเชิญไปใหม่เปล่า เอ้ยเชิญไปใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวไปได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทำไมได้ตาย
เออโหลด
ไม่ชวนไอ้ไอ้มาเล่นด้วยวะ
Plasma Cutter ใหม่
ไอ้นี่อะไรวะ
บอกไม่ต้องแล้วใครชวน
มัน Dead Space ยังเข้าไม่ได้
พี่ท็อป
เอาเหรอ
What
ทำไมวะ
พี่ท็อป
What ครับ
ส่งไฟล์ Plasma Cutter มาให้หน่อยดิ
ตลกเหรอครับ
ก็เอาในนู้นไอ้นั่นดาวน์โหลดไง
คุณก็โหลดสิครับ ในเวิร์กช็อปไงครับ
โหลดอยู่เนี่ย14มันช้า
พร้อมกดเลยครับ
ตรงนี้มันช้า
กดเลยครับ
พามาคัตเตอร์เท่าที่พี่โหลดเอาไว้สุดแล้ว
เฮ้ย ค้างหรือยังไง Yeah
แป๊บเดียวเอง
มาแล้ว
เอาโอ้ตกใจ
เฮ้ยขึ้นเครื่อง
ทำไมฮอ
นึกว่าค้าง
บิน
ไม่ขึ้นนะ <laughs> อยู่รวมกลุ่ม
เฮ้ยไปเอาไอ้นี่ดิปะ
ฮอบัก
รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม
แทงแคนนอน
รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม
รวมตรงไหนแล้วเดี๋ยวเชื่อประตูวัดไว้ก่อนแล้วกัน
มันไม่มีพกธรรมดา
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม70ตัวเอง
เฮ้ยย่อย่อย่อให้ดูเท่ให้ดูเท่
สู้
เฮ้ยมาตรงนี้
อะไรวะ ทำไมแลกแหลกวะ อู้ชิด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  ทำไมตัวยิงยากจังวะโอ้
แหม่รวมกลุ่มแป๊บ
โดนเลยวะ
เฮ้ย
เดียวกลุ่มแม่งก็แตก
<laughs> ลงกลุ่มเตี้ยตายหมู่เลย
โอ้โหท็อปยิงยากว่ะ <laughs>
<laughs>
โดนลงกลุ่มปุ๊บตายหมู่
ยังไม่เข้าใจว่ามันเล็งตรงไหนวะ
เดี๋ยวเด้ งานเข้าแล้ว
เฮ้ยทางนี้ทางนี้นี่
โอ้ยทอไปชีวิตหน่อยดิ
ไปกันก่อนเลยเดี๋ยวกันหลังให้
ไปช่วยผมดีกว่า โอ้มึงเข้าซอกเดี๋ยวก็โดนหรอก
ไม่โดนเว้ยเรามันเด็กเมฟ
เฮ้ยโอมช่วยด้วยโอม
เออยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ยที่นี่เข้าที่หาย
เฮ้ยกำลังไปช่วยอยู่
แป๊บนึงกระสุนหมด
เฮ้ยระวัง
ส่วนหมดอะไรวะเนี่ย
โอ้กอซี่กูแม่งทันใจดี
เฮ้ยของกูยา
ท็อป
ส่วนกูหมด
รู้แล้วแล้วเล็งไง
ไม่ทันละ
เฮ้ย มันเล็งสูงกว่าพกนิดนึง แล้วมันจะเข้าหัว
ก็ใช่
ยิงหัวออกจะง่าย
พอกดคลิกขวาแม่งบังหมดเลย
เออ <laughs> กวนตีนมาก
โอ้โหยิงลำบากลำบาก
อะไรวะที่โหลเลย
เออ
ในไม่ดรอปอีก
เนี่ย เฮ้ยทำไมปืนมันแพงยังเลยอะ
ขายแม่งเลย
ขายแล้วปืนโคตรแพงเลย
ซ่อมแพงมาก
เออเนี่ย
ขายเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยขายได้เว้ย
400 กว่า
ซื้อแม็กนัมมาเล่นดีกว่า
อร่อยไหมครับ เฮ้ยมีเกาะมีเกาะไม่ต้องซื้อเกาะไม่ต้องซื้อเกาะ
อะไรนะ ปืนไม่ใช่
ไม่ต้องซื้อเกาะ
เฮ้ยแต่ไม่มีปืนพกอ่ะ
ซื้อมาแล้วอะ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อเกาะ
ซื้อมาแล้ว
ไม่มีปืนพกใช้อ่ะ
อะไรวะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยกวนตีนมาก เฮ้ยลืมไปมีปืนฮิว ปืนฮิวปืนฮิว
ท็อปซื้ออะไรมา MP7 อ่ะ
A ไอ M7 A3
เพิ่ง 50% เองเลยวะ
เนี่ยดูเมฟขิงเมฟขิง
เยสมีตังค์ถึงด้วยเหรอวะ
ถึงดิ ขนาดที่โหลนะ
โอมซื้อปืนอะไร
ดูที่โหล
เออลืมไปท็อปมันเวลไฮนี่ว่ะ
มาวะ
<laughs>
บูพับ
ปืนกากอะนะ
เออ
เยสที่โลซื้อได้
เมฟขิงปะล่ะ
แต่ก็โหดนะ
รวมกลุ่มรวมกลุ่มคราวนี้ไหว
โอ้ยค้างไอ้
เฮ้ย
มา
เฮ้ยอยากลองเล่นมุมมองที่3ดูว่ะ
เฮ้ยแบบนี้มีสเคปอ่ะ
ก็เล่นไปดิ
เล่นอยู่เนี่ย เฮ้ยทำไมกระโดดแล้วปืนบักวะ
เขาเล่นเป็นเพื่อนแล้วนะ
กระโดดแล้วปืนบัก
ไม่เขาไม่เห็นบั๊กเลย
มันจะมาแล้ว
มันมาแล้วก็ต้องมันก็ต้องมาอยู่ดี
นู่นนู่นนู่นมาแล้วตอบตึกตอบตึก
ทำไมสต็อกเกอร์ตัวมันใหญ่จังวะ
โอ้ตัวน้อยชิด
โอ้โหชิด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 
เฮ้ยสต็อก
ไหนวะ
มีประโยชน์กว่าพาร์ทหน้าคัตเตอร์เยอะ
ตรงนี้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไซเลนมันตัวไหนวะ
ตัวที่เหมือนจะกอดอกอยู่อะ โอ้ยเล่นยาก เอ้ยกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้โฮลี่ชิตเอาโหติดบั๊กช่วยด้วย
ถ้าสุนหมดทำไงวะไอ้สัตว์
ช่วยด้วยติดบั๊ก ช่วยด้วยเร็วอุ้ย
โอ้ยด้วยช่วยกูด้วยโอม
ช่วยก่อนติดบั๊กอุ้ยหนีหนี
เออปลาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิวโคบี้ก่อน
ปาเบิดปาเบิด
โอ้โคบี้อะไร GolSzlY จะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนี
หายเฮ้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 ย
หนีหนี
เฮ้ยไม่รอดอ่ะ
โอ้ยตายตาย
โอ้ตาย
อะไรวะ
มันยากตรงนี้แม่งจับได้ทุกตัวเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เออไม่จับอ่ะแล้วนี่ไม่ก็มาลงเลยนะ
หนีกัน
มันเข้ามาลุมเยอะเกิน
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
หนังอินเดียไอ้เหี้ย
ท็อปเมื่อไหร่ perk level 20จะได้วะ
อู้ เอ้ยอู้ยเหลือใครบ้างวะเฮ้ยอยากกวนตีน
กูตายหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ให้กำลังใจท็อปหน่อย
สู้สู้
อู้ไม่สู้เว้ย
พาไปพาไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันน่ะ
อนาถจิต
ออกวะ
เดี๋ยวเราดูด่านต่อไปด่านต่อไปแล้ววะ
ออกวะ
ทำไมมันอนาถงี้วะ รู้แล้วว่าทำไมเขาเล่นกันเวล20เพราะอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยถ้าด่านนี้ไม่ผ่านอีก เราจะเลิกดีไหมหรือเล่นอีกรอบหนึ่ง
อะไรมาที่พาร์ทอ่ะ
เลิกเลยดีกว่า กูจะเลิกกันแน่ไอ้สัตว์
เออฟิกแยก
โหลดจนเสร็จอยู่แล้วแม่ง connect fail
<laughs>
แม่งเอ้ย
สงสารคุณเพโดล่าจังเลย
สอง
<laughs>
เอาท็อปสร้างห้องเหรอ
เปล่า
ถ้าอีกรอบหนึ่งอะถ้ามันยัง
ไอท็อปอันนี้เล่นธรรมดาเหรอ
ไม่สำเร็จนั้นเลิกเล่นเลยอะ
<laughs>
กดเลยเอียน
กดอะไรนะสกา
โอเคแป๊บนึง
แม่งเอ้ย
นัสกา
อ่า
เอออู้บินได้
ลาสกา
86%เมื่อกี้ก็99%โอ้โหเจริญ
ใครปืนลั่นวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวซ่อมประตูก่อน
เว้ย
อุ้ยโทษโทษปืนลัด
เชื่อมประตู
เออของใหม่
เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ได้ยินเสียง
เฮ้ยมาแล้ว
ยิงเร็ว
เดี๋ยวเชื่อมประตูนู้นก่อน ยิงไปนะเว้ย
แม่งไม่มีพกสั้นเซ็งเลย
ยิงไปนะเดี๋ยวเชื่อมประตูนี้กัน อะไรวะ
ทดสอบปืนเนี่ย ท็อปเข้าไม่ได้อะ
อ๋อ
อีเออนั่นแหละ
อะไร
อุ้ยไม่
ประตูเขามีให้เปิดไม่ยอมเปิด
อู้
เฮ้ยมาแล้วตุ่ม
ท็อปลาก่อน ใครทำเฟซบุ๊กไม่เห็น
ท็อปตายแล้วเหรอ
ยังแต่กำลังจะ
เฟซบุ๊กใครเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยติดบั๊ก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 
ไปอมถ่ายมา
ทำไมปิดไม่ได้วะ
เฮ้ยเฟซบุ๊กใครวะ
ไปเฟซบุ๊กใครบักวะ
ไม่รู้ไม่ใช่เขา
โอ้โหรวยใหญ่เลยทีนี้โอ้โหสงสัยจะดัง
เฟซบุ๊กติดบักเปล่า
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
สงสัยจะดัง เดี๋ยวเขาขอออกไปดูแป๊บนึงนะ
ไม่ได้
โอ้ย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 
โอเครู้แล้ว <laughs> รู้แล้วของใครของเขาเนี่ยไอโอมมัน
เป็นใครเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เป็น
ตายแล้ว
ทุกคนนะฮะ ไอเนี่ยเอาใหญ่เลย ไอ้กดเมาส์กลางแล้วเป็นไงวะท็อป
มันก็จะเป็นแนวนอนยิงแบบแนวนอนเหมือนเล่น Dead Space อ่ะ
งงไม่เข้าใจไม่เคยเล่น
คือเอ้ยก็
แนวนอน
เออใครเอาใครเอา มันซ่อมกอดได้ป่ะลองซ่อม
เขาไม่มีเกาะ
ให้พี่ดิ เฮ้ยกระสุน
ซ้อมได้
โด
พร้อมนะยืนนิ่งๆดิ
อ้าวชิด ซ่อมดิซ่อมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ลงล่างลงล่างเร็วเร็วเร็ว
ขายปืนเปล่าขายปืนเปล่า
อ้าวกระโดดทะลุไอ้หน้าต่าง
เฮ้ยใครตังเหลือแบ่งตังค์ด้วย
เกือบโลอ่ะ
ได้ ครับ
ใครจะวิ่งไวกัน
เอ้ยไอ้อาไอ้ตา
<laughs>
เกลียด
ไปอยากได้เกาะมั่งอ่ะ
ซื้อได้อีกแล้วซื้อได้อีกแล้วขึ้นไปชั้นบนแล้วนะ
ขายแม่ง
ฟันกระจกเล่นเพื่อความสะใจ
โอ้ไม่มีกระสุน
ขึ้นเร็วอู้อู้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างสิลูก
เร็ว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 ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวรีบเพื่อนไปข้างบน ไปไหนกันอ่ะ
นายเร็วๆ
เร็วๆดิ
เฮ้ยไปเร็ว
ไปทางไหนทางนี้
บนไหนวะ ไอ้ไปไหน
ทางนี้ทางนี้นาย
มึงก็นำกูดิ
เร็วอย่าปล่อยเขาอยู่คนเดียว
เอียนมึงพากูไปไหนเนี่ย
เฮ้ยค้าง
มานี่ตรงนี้ตรงนี้จุดเกิดเลยนะเว้ย
ค้าง ค้าง
เดี๋ยวพากูมาตาย
เออ สาพาพี่นายมาตายพี่นายไม่ยอมมา
พี่โคบี้ต่างหาก
ไอ้เอียน
ครับ
เอียนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเขาอยู่ดิอยู่คนเดียว อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่คนเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวหายตัวได้วยแฮะ
เดี๋ยวผมอยู่แนวหลังให้
โอ้
เฮ้ยทำไมมันถึกเหรอ
ปืนแม่งเด้งชิบหาย
เฮ้ยนัสก้าเดี๋ยวผมช่วย ออกมาเร็ว เดี๋ยวฮิวให้เฮ้ยฮิวไม่โดนชีต เฮ้ยหลัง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 
เนี่ยฮิวโดน
เฮ้ยผีข้างหลังหลัง
กูหลังเยอะหลังเยอะปาเบิด
โอ้โห ไซเลน เฮ้ยสเค้กเหรอวะ เฮ้ยสเค้กสเค้ก
อุ้ยกระจกแตก
อุ้ยส
เฮ้ย
อุ้ยลูกกอก
เค้ก
ไหน
เต็มเลย
อะไรวะอยู่ดีๆก็เจอสเค้กทั้งนั้นน่ะ
โอ้โหโอเคหนีแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยด้วย
อยู่ดีๆก็เจอสเค้กงงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยจุกจุงโอมนี่ก็ เอา
มาเดี๋ยว
ไป
เปิด
ฮิวให้
อยู่นิ่งๆกันหน่อยฮิวไม่โดน
โอ้ทันตัด
อู้ค้าง
พร้อมอยู่เร็ว
เดี๋ยวดิไม่ว่าง
พร้อมอยู่เร็ว
อยู่ไหนวะ เอ้ยฮิวอีกคน
เฮ้ยทางนี้มีซอมบี้ด้วย
เฮ้ยไอ้นี่สเค้ก สเค้กบอกว่าวะไม่ใช่ดีกว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมมันวิ่งมาวะ
ใช่อ่ะ
ไม่รู้เว้ยอุ้ย
จนหมดอ่ะ
ไอ้ข้ามีปืนเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวตายไม่บวกดีกว่า
ตายแล้วเนี่ย
เอ้าใครตาย
โดนอะไรวะ
โอ้ยช่วยยิงนี้ เฮ้ยเก็บ
เอ้า
เฮ้ยใครเก็บปืนไว้
ปืนในโอมาเล่นน่ะ กูน่ะยืมมาเล่นก่อน
เออ เออ ลูกส่วนใกล้หมดแล้วนะ
เออไม่เป็นไรยิงได้อยู่
สวัสดี
สวัสดีเพื่อน
ดีกว่าตายแต่
เออ
เฮ้ยตายเลย
สวัสดีเพื่อนโอ้โหโคบี้ไอ้ท็อปข้างหลัง
ไอ้เหี้ย อีกไม่กี่ตัว
บอกข้างหลัง
แล้วก็คุณก็ไม่ยิงนะ
อีกไม่กี่ตัวเองเฮียไม่น่าตาย
อะไรวะ
เปลี่ยนตุ่นอยู่
ปืนไม่มีกระสุนค่ะ
เฮ้ยผีแม่งทะเลาะกันไว้นายมาดูเลยตรงที่มึงตาย
ไหนวะ ไหนวะ
เฮ้ยขอร่วมวงด้วยดิ
แม่ง
เฮ้ย
ขอร่วมวงด้วย
เฮ้ยดูเดี๋ยวผีแม่งก็ล้อกันเลยตอน
เฮ้ยเสียงอยู่ทางนี้ว่ะ
ตายไปด้วยกันเลย
เฮ้ยใครทิ้งปืนไปบ้างอ่ะ
เก็บปืนให้หน่อย
ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันถึกอย่างวะท็อป
ปืนยังอยู่ปะวะโอมปืนมึงอะ
เฮ้ยปืนอะไรวะ
อยู่พี่ท็อปเก็บไปแล้ว ปืนผม
เขาเจอแล้ว
ปืนนี้แม่งไม่เคยเจอแต่เอ้ยละมาแล้วหลังอะ
อู้ ทำไมมันวิ่งไวจังวะ
เอ้ยอีกตัวหนึ่งตรงประตูอะ
เดี๋ยวละ
กูทะลุประตูมาแล้ว
อ้าวทำไมประตูไม่แหก
อือฮึ
เฮ้ยแม่งอ้อมเว้ยแม่งอ้อม
เอ้าเดินไปไหนแล้วนะ โอ้โหฉลาดล้ำเกินไปแล้ว เขามาเนี่ย
What the fuck ทางนี้
ปืนจะปืน
เฮ้ยพ่อขาย
อ๋อผิดทาง
ปืนเอ้ยปืนลั่นอีกแล้ว
ปืน ปืนปืนปืน มานี่ดิปืนนะเอ้
ปืน
ผ่าปืนละ
ยอย่าค้างอย่าเพิ่งค้าง เอ้ยสวยแล้วไง
ไม่มีกระสุนใช้
พี่ท็อป
เอาปืนไปเอาปืนไปไม่เอาปืนนะ
อะไร
เอาเนี่ยนี่นี่นี่เอาไปเอ้ยกดตีน
เฮ้ยเร็ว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 เวลามีจำกัดนะจ๊ะ
เร็วเร็ว
ปั๊มซองแล้วสัตว์
เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เย่มีตังค์
เอาโอม
2,000สนุกจุงเบย
เอาไปเร็วเก็บดิเก็บ
เมาตังเร็วใครเอาตัง
เฮ้ยใครมีตังค์เหลือมั่ง
เขาครับ
รีบขึ้นด่วนเฮ้ยอย่าขวางทางอย่าขวางเร็ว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 เอาให้ตังค่าผ่านทางเอาไปเลย
เออ thank you thank you ขวานมาเฮ้ยไปเร็วไปเร็วพอแล้ว
ออกดิ เร็ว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 ออกไปเร็ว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 
ไปเร็ว
เดี๋ยวโดนลมสกรรมหมู่
ขึ้นมาข้างบนเร็วเร็ว
เฮ้ยช่วยด้วยพื้นเอียง
ฮะ
โอ้โห
ไป
มันเดินขวาง
โอ้ยโอ้ยมาเต็ม
F
บ๊ายบายเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยวาง
เฮ้ยทำไมทิ้งเราอยู่คนเดียวเลยวะ
เขาอยู่จุดเกิด
อย่าพึ่งนะ 96% แล้ว
โชคดี
เว็บ3แล้วว่าโอม
ท็อปอยู่ไหนอะ
อย่าพึ่ง 97 แล้ว
ท็อปเขายังอยู่ข้างล่าง
ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ไปช่วยโอมดีกว่า
99แล้วอีกแป๊บเดียว
นี่เดี๋ยวช่วย
แย่เรียบร้อย
โอ้ ค้างแหลกแหลก
เออสวย
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยยิงไม่ตาย
มันบล็อกมันบล็อก
โอ้เปลืองกระสุนว่ะ
โอ้ยตัวกี้ตัวกี้
โอ้ยจะสต็อกเกอร์ขอ
โอ้ยโอ้ย ท็อปท็อปมาช่วยยิงก่อน
ฮะ อู้
ช่วยยิง เฮ้ยเดี๋ยวโอมตาย บ๊ายบาย
ไป
เออ
ลาก่อนเพื่อน ใครมันปล่อยเขาไว้คนเดียวมันเนี่ยโอ้โหลำบาก
ไม่ตายก็บุญละท่าน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยท็อปท็อป
อย่าโดดหลบปืนฮิวดิเฮ้ย
กูหลบมันอยู่เนี่ย
เออถ้ามีชีวิตรอดไปได้นะจะไปล้างแค้นมันทุกคน
<laughs>
ท้อที่
ใครก็ได้เก็บปืนให้หน่อย
โอมกูเก็บปืนมึงมาเอา
เปล่า
เก็บไม่ได้กูเก็บไม่ได้
โอ้ค้าง
ได้เข้าแล้วต้องหวัน
สเค้กเปล่าวะ ใช่เลยสเค้ก
เลดี้
ใช่
ไม่รู้แต่เมื่อกี้เขาเจอ เฮ้ยนี่ไง โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอยู่ข้างหลังยิงไม่โดน
เฮ้ยนายนายนาย
โอ้
เฮ้ยตัว
ไอ้
ยท็อป
อะไรวะ
จุย อย่าปล่อยเขาอยู่คนเดียว
เฮ้ยหลังมาเต็มเลย
เฮ้ยเจอสเค้ก
อย่าปล่อยอยู่คนเดียวอย่าปล่อยอยู่คนเดียวอุ้ยอย่าลุมสกรรม
เนี่ยเห็นไหมเวรกรรมตามสนอง ทิ้งคนอื่นแล้วเจอ
อะไรวะมาถึงตายอะไรเนี่ย หน้าหนี